สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับผมจะมานำเสนอครับ เหรียญหลวงปู่สิมวัดถ้ำผาปล้องจังหวัดเชียงใหม่นะครับซึ่งเหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญรุ่นมหาลาโภนะครับเป็นเหรียญรุ่นที่11ของหลวงปู่สิมนะครับผม หลวงปู่สิมเนี่ย เป็นเกจิอาจารย์ที่ ชาวภาคเหนือนะครับให้ความ เคารพและศรัทธาท่านเป็นอย่างมากนะครับ พุทธคุณทางด้านพระเครื่องของหลวงปู่สิมนะครับก็เด่นไปทางเมตตานะครับโชคลาภ นำพาชีวิตให้รุ่งเรืองนะครับผม สำหรับเหรียญรุ่นที่11เนี่ยครับของหลวงปู่สิมนะครับ เป็นวัตถุมงคลนะครับที่สร้างขึ้นเพื่อเป็นที่ระลึกการสร้างศาลาบำเพ็ญกุศลนะครับวัดมัชฌิมันติการามเขตบางซื่อกรุงเทพนะครับปี2517นะครับนี่ครับด้านหลังจะเขียนไว้นะครับผม ซึ่งทางวัดน่ะได้ขอบารมีของหลวงปู่นะครับในการจัดสร้างวัตถุมงคลในนามของหลวงปู่สิมนะครับ หลายอย่างเลยครับเช่นเหรียญมหาลาโภ พระรูปเหมือนพระผงมหาลาภพระปิดตา ยันยุ่งมหาลาภเป็นต้นนะครับซึ่งทางวัดได้จัดพิธีปลุกเสกนะครับโดยนิมนต์นะครับพระสายกรรมฐานหลายรูปนะครับนอกจากหลวงปู่สิมนะครับก็จะมีหลวงตาเจียนะครับมาปลุกเสกด้วยนะครับ ซึ่ง หลวงปู่สิมนั้นนะครับก็เป็นพระเครื่องไม่ใช่นะครับเป็นพระนะครับศิษย์สายกรรมฐานหลวงปู่มั่นนะครับ ท่านเป็นพระวิปัสสนากรรมฐานที่เก่งรูปหนึ่งนะครับก็มีชื่อเสียงทางด้านสอนกรรมฐาน ด้วยนะครับไม่ใช่เก่งเฉพาะด้าน เครื่องรางของขลังเท่านั้นนะครับผม สำหรับพุทธคุณของพระเครื่องของหลวงปู่สิมนะครับก็จะเด่นทางโชคลาภ นะครับยิ่งรุ่นเนี้ยเป็นรุ่นมหาลาโภ ก็ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าทางด้านมหาลาภก็จะเด่นทางด้านโชคลาภมหาลาภเป็นพิเศษนะครับเหรียญรุ่นนี้สร้างมีเนื้อ เงินนะครับเนื้อนวะแล้วก็เนื้อทองแดงนะครับสำหรับเหรียญที่ผมเอามาให้ชมกันเนี่ยครับเป็น เนื้อทองแดงนะครับเนื้อทองแดงรมดำครับผม จะมีโค้ดตอกที่ด้านขวานี่ครับด้านขวาของเหรียญนะครับส่วนถ้าเป็นบล็อก นวะจะตอกโค้ดที่ด้านซ้ายของเหรียญนะครับ เหรียญนี้ครับราคาการเล่นหาก็ยังไม่แพงนะครับอยู่หลักร้อยเป็นเหรียญเก่าเหรียญปีลึกที่น่าเก็บสะสมอีกหนึ่งเหรียญนะครับ เราก็จะมาดูด้านหน้าเหรียญกันนะครับในการดูเหรียญนี้นะครับต้องจำพิมพ์ใบหน้าท่านก่อนครับเป็นอันดับแรกนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับพิมพ์หน้าท่าน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือพอ จำพิมพ์ใบหน้าท่านนะครับ นี่ครับใบหน้าท่านก็จะงดงาม อีกอย่างหนึ่งก็คือจำโค้ดนะครับ โค้ดตอก แต่บางเหรียญก็ไม่มีโค้ดตอกก็มีเหมือนกันนะครับจำโค้ดตอกให้ชัด แล้วก็ตัวหนังสือนะครับ ตัวหนังสือต้องคมชัดนะครับ คมชัดไม่เบลอนะครับ เป็นแท่งสวยงามนะครับเนี่ยครับมหาลาโภ อีกอันหนึ่งตรงที่แยกบล็อกก็คือเขาจะดูกันตรงที่นิ้วครับ ถ้าบล็อกนวะ ก็คือนิ้วสั้น ถ้าบล็อกทองแดงก็นิ้วยาวนะครับ อันนี้ตัวอนุนารมเนี่ยต้องยาวแล้วก็ เรียวไปนะครับ ตัวทางขวายาวเร็วเล็กเป็นเส้นเล็กนะครับ นี่ครับเราก็จะมาดูตำหนิส่วนตรงสระโอนะครับ ก็จะมีแบบ เส้นเกินมา1เส้นนะครับ ตรงสระโอด้านล่างนะครับนี่ครับ สำหรับด้านหน้าก็จะดูกันคร่าวๆประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังก็ นี่ครับผมก็จะ ดูตัวหนังสือนะครับ ดูหนังสือตัวหนังสือก็ต้องชัดนะครับ ชัดเป็นเส้น เป็นเส้นอ่านง่ายนะครับ หูปิ้นนะครับ ด้านหลังก็จะปิ้นมีปิ้นขอบนะครับ ตามเบสิกเหรียญนะครับ แล้วก็ด้านขอบด้านในก็จะมีเส้นซ้อนๆนะครับ ตามลักษณะของเหรียญปั๊ม ปี2517ก็จะลักษณะนี้และตรงกอไก่นะครับคำว่ากอไก่เนี่ยกทจุดนะครับ ก็จะมีเส้นเกินมา1เส้นนะครับ เป็นแท่งคมๆนะครับ นี่การพิจารณานะครับ ก็คือโดยหลักก็คือดูตัวอักษรนะครับ ดูตัวหนังสือนะครับ ให้คมชัดนะครับ นี่ครับด้านหลังเหรียญนะครับผมแล้วก็ด้านขอบในก็จะมี เส้นซ้อนๆอย่างนี้นะครับเป็นเบสิกเหรียญทั่วไปของพระปี2517นะครับผม นี่ครับก็คือการดูทั่วไปนะครับ เหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญที่น่าเก็บสะสมอีกหนึ่งเหรียญครับของหลวงปู่สิมนะครับ คือพระเครื่องของท่านก็เด่นทางด้านโชคลาภอยู่แล้วนะครับโชคลาภ แขวนแล้วก็จะมีชีวิตรุ่งเรืองเจริญก้าวหน้าทางด้านหน้าที่การงานครับแล้วก็เป็นเหรียญที่สวยงามด้วยนะครับการออกแบบเหรียญนี้ สวยงามผมก็จะชอบเหรียญนี้เป็นพิเศษด้วยนะครับนี่ครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอ เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆท่านใดชอบนะครับฝากกดถูกใจนะครับกดติดตามด้วยนะครับเผื่อครั้งหน้าจะมีพระเครื่อง มาแนะนำเสนอกันต่อๆไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบการนำเสนอแค่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม